สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนผ่านไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยออกไปแล้วค่ะคุณผู้ชมรางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งแล้วก็สองรางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือสามแปดค่ะคุณผู้ชมบ้านเฮาเอินเลขล่างเนาะค่ะบนออกสองสองหนึ่งล่างออกสามแปดค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยค่ะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลยอยากสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะว่ามีเซียนใดอาจารย์ใดเขาแน่เนาะค่ะก็เลยเอาให้ห่างหายก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามื้อนี้กับวันที่อ่าวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะแม่นสิบเจ็ดบ่ค่ะคุณผู้ชมเหมือนก็ยังมันโดนนี่แหละค่ะจินตนาพ่อรัฐบาลไทยออกไปแล้วก็วันที่สิบแปดค่ะคุณผู้ชมสิบเจ็ดเนาะสิบหกวันเสาร์สิบเจ็ดวันอาทิตย์ค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดค่ะค่ะคุณผู้ชมหลังจากรัฐบาลไทยออกไปแล้วเนาะค่ะจินตนาก็เลยอยากสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะว่าของเซียนใดเขาแน่ก็จะมาเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมว่ามีของอาจารย์ใดเซียนใดเขาบ้างเนาะค่ะเนาะไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมท่านแรกค่ะอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้วิ่งแปดวิ่งแปดบนแล้วก็มาวิ่งแปดล่างกับเก้าค่ะวิ่งแปดอ่าล่างแปดกับเก้าจับคู่ให้สามแปดแปดสามเพิ่นมากลับมาให้ค่ะคุณผู้ชมมันคือจังหลายนะคะจริงๆเลขบ่หลายค่ะคุณผู้ชมถ้าจินตนาจะเขียนเดี๋ยวงวดหน้าเพิ่นให้มากลับกันจินตนาจะบ่กลับให้ให้คุณผู้ชมกลับเอาเองค่ะกลับด้วยจะบอกว่าสิมันค่อยบ่หลายเนาะค่ะอันนี้มันเห็นบ่เต็มที่ค่ะคุณผู้ชมยิ่งจินตนามาเขียนแยกกันบนล่างแบบนี้มันบ่เห็นชัดเนาะค่ะอันนี้เป็นสูตรใหม่ของเพิ่นค่ะคุณผู้ชมเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกค่ะเป็นสูตรใหม่เด้อเข้ามาแล้วเจ็ดงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่แปดกับเขาอีหลีค่ะคุณผู้ชมเพิ่นว่าเจ็ดงวดบ่บ่หลุดจักเทื่อค่ะเพิ่นก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมก็เลยเขาอีหลีนะคะเนาะพอดีกับตรงกับเลขอันบัตรคิวของจินตนาค่ะคุณผู้ชมไปโรงพยาบาลย่ำได้ได้บัตรคิวมาย่ำได้ก็เอาหากบ่ได้ใส่ใจเนาะค่ะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีของอ่าหลวงปู่ทวดที่ลุงส่งไปจุดธูปมาไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมมีสองอยู่แต่บ่แม่นสองหนึ่งค่ะอันนี้ก็สองสามศูนย์กับหนึ่งแปดค่ะคุณผู้ชมผลออกสองหนึ่งเนาะบ่เข้าค่ะของลุงส่งก็เข้าเลขวิ่งค่ะคุณผู้ชมแต่จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะให้เลขวิ่งมากเขาเลขวิ่งค่ะคุณผู้ชมเลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยหลุดค่ะสำหรับผู้ใดติดตามของลุงทรงเนาะค่ะเนาะลุงส่งอ่าเลขวิ่งบ่หลุดแล้วก็เพิ่นหลุดเลขไทยมาสองงวดค่ะคุณผู้ชมนอกนั้นเพิ่นเดินดีมาตลอดเนาะค่ะเนาะนอกนั้นสามตัวก็เคยเข้ามาบ่อยมากค่ะคุณผู้ชมของลุงส่งตามต่อค่ะคุณผู้ชม สูตรทำเงินค่ะ สูตรทำเงินของปูค่ะ คุณผู้ชม ของปู่โคราชค่ะ สูตรทำเงิน อ่า เข้าสามแปดในตารางค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นอ่า ตัดออกเนาะค่ะ เพิ่นไปเน้นเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสามค่ะ สามไอ้แปดสามเพิ่นตัดออกค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเป็นเขากับเขาตัวกลับเนาะค่ะ เข้าเบิ่งในตารางค่ะ คุณผู้ชมก็เราก็อย่าไปเบิ่งอันตัวที่เพิ่นตัดค่ะ บางที่ตัวตัดจินตนาเคยเห็นค่ะ งวดออกสี่หกเพิ่นก็ตัดสี่หกออกค่ะ มา งวดนั่นออกสี่หกกับบนออกอีหยังเนาะ สี่สองหรืออย่างจักอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพิ่นตัดสี่หกออกเนาะค่ะ แล้วก็ตามต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ เด่นสี่กับแปดค่ะคุณผู้ชมสี่ไม่มาค่ะ แต่ว่ามาแปดกับสามอยู่ในตารางคือกันค่ะคุณผู้ชมกับของปูค่ะ อยู่ในตารางเหมือนกัน ข้าวกวนๆพุ่นนะคะคุณผู้ชมเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่ในนี้เลยค่ะ ศูนย์สามห้าอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเข้าอยู่ในนั้นเลย เอาค่ะ แล้วก็ของเด็กแฝดสามค่ะ คุณผู้ชมมีใครตามบ้างไหมเด็กแฝดสามค่ะ ให้มาอ่าแปดสองแปดสามนะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามผลออกสามแปดค่ะ คุณผู้ชมตามต่อเด้อค่ะ ของน้องเด็กแฝดค่ะ ค่ะ แล้วก็มีของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ก็ แปดสองแปดสามเหมือนกันกับของน้องแฝดสามค่ะ คุณผู้ชม อ่าตามต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชมถ้าได้เขากับเขารั่วๆเลยเด้ นะ อย่าลืมผาดอย่าผาดค่ะ คุณผู้ชมรัฐบาลไทยค่ะซื้อเห็นเห็นเราก็ฝ้าวซื้อสลากกินแบ่งไว้โลดค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นยังบ่ทันได้ให้มากค่ะ รัฐบาลไทยจินตนาท่านในโลกให้เนาะค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดรค่ะ เข้าที่เลขวิ่งค่ะ คุณผู้ชมผลออกสองสองหนึ่งเพิ่นเข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะ อัน สี่แปดเพิ่นจับให้เป็นสี่เป็นอ่าเพิ่นให้วิ่งสี่ก็เลยเป็นสี่แปดค่ะเฉียดแต้มเดียวค่ะ คุณผู้ชมขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ของเซียนอ้ายค่ะ ของเซียนอ้ายเข้าเลขวิ่งก็คือแปดค่ะ เข้าแปดล่างค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยน่าเสียดายค่ะ เพิ่นไปจับใส่กับสี่เนาะแปดสี่เพิ่นว่า เสียดายค่ะ คุณผู้ชมตามต่อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเดินดีมาตลอดอยู่เนาะค่ะ ทั้งลาวทั้งไทยค่ะ แล้วก็ของมีของอ่าหนุ่มผู้พานอันนี้สูตร สูตรดั้งเดิมของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมสี่ตัวมาหนึ่งตัวก็เพิ่นสิบ่เอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งตะกอนๆเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันหลายตัว สี่ตัวมาตัว ถ้าเฮาไปจับสู่ใส่คู่ใส่กับตัวนั้นตัวนี้จับคู่ใส่กันนะคะ มันจะหลายค่ะคุณผู้ชม ถ้าว่าสองตัวมาตัวนี่มันพ่อรุ่นได้แม่นบ่คะ ก็เลยย่านว่าเอ้าจังใดก็สร้างเพิ่นได้ว่า มันสิมานำกันนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่า มันสิมานำกันเพิ่นว่าสิล่ะ ต้องเป็นสี่หนึ่งห้าหนึ่งถ้าบ่ซั่นก็ อยู่นำกันนี่ค่ะ คุณผู้ชมมีอยู่สี่ตัวนี่ล่ะค่ะ จับใส่กันเลยว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยว่าโอ้ยสองหนึ่งมันบ่น่ามามันน่าสิมาสองสี่กับหนึ่งห้าเพราะว่าเลขวิ่งของเซียนเอมาหนึ่งเนาะค่ะ จินตนาก็เลยคิดว่า มันต้องเป็นหนึ่ง ไหนมาหนึ่งกับสี่เนาะ <coughs> ต้องเป็นสี่หนึ่งหรือก็สี่ห้าไปยังสี่ค่ะคุณผู้ชมบ่ได้มาจับใส่กันเสียดายมากค่ะเอาตามต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีเลขฟักแฟงค่ะคุณผู้ชม อันนี้บ้านบ้านของคนรู้จักกันกับจินตนาค่ะเพิ่นเป็นลูกค้าจินตนาแล้วที่นี่อันแฟนเพิ่นเสียค่ะเราเพิ่นปลูกอันหมองข้างฟักแฟงนะคะคุณผู้ชม เพิ่นเฮ็ดข้างไว้ค่ะแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งหรอกค่ะเพิ่นก็มีแต่รดน้ำ ใส่ปุ๋ยใส่เอ่อหยังเนาะค่ะปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่แหละค่ะ เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งค่ะบัดพ่อมือก่อนจะนะรัฐบาลไทยจะออกสองมือค่ะเพิ่นก็เลยเห็นค่ะก็เบิ่งบ่ออกค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ลงคลิปไปแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับไปเบิ่งเอาเพราะว่าหกเด่นมากหกจักสิมารอบหน้าหรือจังใดค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่ทันได้เก็บเนาะค่ะมันทันได้แก่เดี๋ยวตามต่อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาใกล้มือมาเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกที่นึงค่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะหรือว่าเพิ่นเด็ดแล้ว นะคะคันเด็ดเพิ่นเด็ดมือใด ผู้เพิ่นเห็นข้างบ้านเพิ่นถือหลายเด้อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาจะไปหาเพิ่นค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เซียน เอ ให้วิ่งหนึ่งกับสี่จินตนากับมั่นใจไปแล้วหนึ่งสี่เนาะ จัดเลยแล้วค่ะหนึ่งสี่ ตามต่อค่ะคุณผู้ชมของเซียน เอ เลขวิ่งไม่หลุด อันเพิ่นจับคู่ให้มาอยู่ค่ะแต่ว่าจินตนาลงบ่ทันค่ะเพราะว่ามันหอดมือสุดท้ายแล้วเนาะจังค่อย อ่าเพิ่นส่งมาตอนเช้าจินตนาลงบ่ทันค่ะเอาค่ะ อันของแม่สาแม่แม่สาวอุดรค่ะของแม่สาวอุดรเลขดับบนค่ะบ่มาดับบนบ่มาค่ะคุณผู้ชมบ่มาอีหลี ผู้ใดซื้อเบิ่งดีๆเด้อค่ะคุณผู้ชมของเพิ่นเขาอ่า แม่นทุกงวดอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าดับล่างกะคือล่างกะบ่มาเห็นบ่ค่ะสองหนึ่ง บ่มาล่างเด้อซ้ำมันไปบนค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นบ่ค่ะ สองหนึ่งไม่มาล่างค่ะแต่ว่ามันขึ้นไปบนเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย แล้วก็เอ บนออกสองสองหนึ่งล่าง สามแปดนะคะ แต่ว่าเพิ่นกับบ่ได้มีว่าสามแปดบ่มาสิสามแปดบ่มาบนมันไปล่างสิไหมคะคุณผู้ชมมันก็เลยมาสามแปดเนาะสองหนึ่งมันก็ไปบน เห็นบ่คะคุณผู้ชมมันบ่มาล่างค่ะมันไปบนอืม เอาค่ะตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เลขสีทิศของเจ๊แดงค่ะ ที่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะคำนวณเองค่ะ กะงวดก่อนกับเขาอยู่ค่ะศูนย์สี่สี่งวดนี้เพิ่นก็ให้มาล่างมีแปดค่ะ เด่นสี่ห้าเจ็ดแปดจับคู่ใส่กันเอาว่าสั่นค่ะคุณผู้ชมหลุดแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะหลุดแต้มเดียวเป็นเป็นแปด เขาล่างอีหลีค่ะคุณผู้ชมตามต่อค่ะแล้วก็ของเซียนหนุ่มภูพานค่ะหลักสิบล่าง อ่าเลยมาหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะเป็นสามแปดมาแปดอยู่ค่ะแต่ว่า มาหลักหน่วยอันนี้ผิดไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชม ตามต่อค่ะไปตามเบิ่งใหม่ค่ะของเซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชม ให้วิ่งสาม แต่ว่าตัววินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปบ่ฮอดนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างอยู่ในนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสองหนึ่งก็เข้าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสองหนึ่งก็เข้า สามแปดก็เข้าค่ะเข้าอยู่ในชุดวิน เอาชุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะงวดต่อไปเอาเอาเบิ่งในชุดนี้เลยค่ะจะเบิ่งเพิ่นจับให้ เพราะว่าเพิ่นจับให้บางที่มันบ่เข้าค่ะอ่านเพิ่นจับบ่เบิดนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมตัวเพิ่นจับบ่เบิดนี่ล่ะสามห้ามีไหมไม่มี จินตนาว่ากันเพิ่นจับใส่ให้สามห้าบ่มีสามเก้ามีบ่มี สามสี่มีไหมไม่มี นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจับใส่เลยมันเสียวๆอยู่นี่นะคะเอาตามต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของ อันนี้เพิ่นเพิ่นเข่าตัววินเนาะชุดวินทั้งบนและล่างค่ะแล้วก็ของพ่อเซียนเพลงค่ะสามสอง สามกับสองเข้าสามแปดตรงๆเลยค่ะคุณผู้ชมเข้าตัวนี้เลยค่ะสามแปดตรงๆสองนี่ก็เกือบเข่าอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมสองก็ยังเข่าล่าง เข่าทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ชมเอาตามต่อค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมมาของไผ่บานมานปังแน่ ค่ะติดตามทางช่องจินตนาจินตนาขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ค่ะที่บอกว่าเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นช่องชื่อนี้นะคะแล้วก็เข้าไปดูก็เห็นแนวทางเข้าเกือบทุกเซียนนะคะจินตนาขอขอบพระคุณมากๆค่ะเพราะว่าเห็นโทรมาจากทางโคราชนะคะว่า เพิ่งเคยเห็นช่องนี้นะคะแล้วก็แนวทางก็เข้าค่ะจินตนาขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแล้วก็บอกกดติดตามให้แล้วน่ารักมากเลยค่ะจินตนาก็ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็ ติดตามช่องจินตนา Channel แล้วขอให้ปังๆขอให้มันๆทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมอยู่ดีมีสุขลำลำรวยๆหมดหนี้หมดสินกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ